750พี่
อ๋อไม่มีแล้ว
750ค่ะจากสำหรับเนาะคาเนเลียนนะพี่นะ750นะคะ
หยกแดงค่ะ หยกแดงจะมีสองเส้นให้แค่ให้ดูลูกค้า
หยกแดง จะมี 2 เส้นค่ะคุณพี่ขานี่เลย
มันมีสองลาย เส้นหนึ่งจะเป็นหยกแดง
นี่จะเป็นคาเนเลียนอันนี้จะเป็นคาเนเลียนนะพี่นะเส้นนี้คือจะเป็นหยกแดงเส้นนี้จะเป็นหยกแดงนะคะ โอเคค่ะ คุณพี่นะคะที่ถามพาราเนาะสำหรับนะคะคาเนเลียนนะพี่นะยังอยู่กับแม่ค้าอยู่ไหม
คาร์เนเลียน 750หยกแดง
พารานะคะจะอยู่ที่750นะพี่นะประมาณนี้เลย คุณพี่สนใจนะรับเป็นเส้นนี้ไหมสีสวยมากรับรองคุ้มกับพาราแน่นอน รับรองนะถ้าพี่รับไปเนาะคุ้มกับพาราแน่นอน ได้เลยค่ะได้เลยค่ะคุณพี่ขาถ้าหากคุณพี่เนาะแบบเปลี่ยนใจเมื่อไหร่ถ้าหากชื่นชอบ